ก็มาต่อกันอีกนะครับนะต่อกันอีกคลิปนึงความสวยงามนะครับเนาะของ อุตรดิตถ์นะครับเนาะที่ว่าทาง ช่องเขานะครับเนาะ นี่นะครับ ช่องเขานะครับนะว่าความสวยงามนะความเป็นธรรมชาติ ของ ป่าไม้นะครับของป่าไม้ของต้นไม้นะครับเนาะ เราก็อดที่จะ ทำคลิปไม่ได้นะครับเนาะ เห็นภาพที่ไหนสวยๆนะเราก็อยากจะ ทำคลิปนะครับอยากจะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับกับธรรมชาติอันสวยงามนะครับ ก็ เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้เพื่อนๆได้ชม ความสวยงาม อุตรดิตถ์นะครับเนาะนี่นะครับอุตรดิตถ์นะครับ ความสวยงามนะครับเนาะ ภาพบรรยากาศอุตรดิตถ์เนาะ สองข้างทางนะมีของขาย มีของขายนะแล้วก็ มีของมาขายกันข้างทางนะส่วนมากก็อุตรดิตถ์ก็จะเป็นพวก ทุเรียนนะครับนะทุเรียนแล้วก็ต้นทุเรียนนะครับนี่ ทุเรียนครับตัวนี้ครับนี่ก็เป็นทุเรียนนะครับอาจจะย้อนแสงนะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะย้อนแสงนะครับ ทุเรียน เก็บอดที่จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชม ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ความ เป็นธรรมชาตินะครับ สวยงามอยู่นะครับยังสวยงาม ภาพธรรมชาตินะครับ ความสวยงาม ถนนกับต้นไม้เนาะ ถนนกับต้นไม้นะครับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับบรรยากาศ ก็สวยงามไปอีกอย่าง สวยงามอีกแบบนะครับ กับธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็คืออุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์แพร่นะครับอุตรดิตถ์แพร่นะครับเป็นนี้นะครับ อุตรดิตถ์แพร่ นะครับความสวยงามเนาะ ความสวยงามนะ เก็บภาพบรรยากาศเนาะความสวยงามนะครับนะว่า มาเที่ยวนี้นะครับเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามนะครับมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะ เป็นไงครับบรรยากาศ สวยงามไหม บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยบรรยากาศเนาะ บรรยากาศบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้นี่นะครับ นะครับอันนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรเขาพึ่งนะครับเนาะ นี่ก็บรรยากาศเขาพึ่งนะครับ บรรยากาศเขาพึ่งนะครับเนาะ บรรยากาศเขาพึ่งนะครับเนาะ นี่ก็กำลังจะขึ้นเขาพึ่งกันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ นี่อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็ ความสวยอ่ะสวยงามอ่ะเนาะ ก็สวยงามอ่ะนะครับเนาะก็เลย <laughs> ก็เลยอันนี้ไม่ลงนะครับเนาะ นี่นะครับดูครับ ความสวยงามนะครับเนาะ นี่ครับ ความสวยงามของป่าของเขานะ ของเขาความสวยงามนะครับเนาะ ป่าเขานะ ครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับขึ้นไปใครจะไปก่อนก็ไปเลยนะครับนะเรา เราไม่ได้ไม่ได้ขับไวนะครับนะ ไปช้าๆนะครับนะ กับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ใครจะไปก็ไปก่อนเลยนะครับ ภาพบรรยากาศความสวยงามนะครับ ใครจะไปก็ไปก่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็ เออ แล้วก็ขับค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป ก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเนาะ มีรถวางนะ เข้าได้ไหมเอ้ยนะครับเรา ไปหาอะไรทาน อันนี้ก็คือ อ่าเราจะไปหาอะไรทานก่อนนะ มีอะไรทานไหมเนาะนะครับเดี๋ยวดูก่อน จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ หิวข้าว นั่นคือ หิวข้าวนะครับอันนี้ก็คือ วางแล้วนะครับวางแล้ววางแล้ว เข้าไปเลยนะครับมีที่จอดไหมเนาะ ดูก่อนนะ เนี่ย ดูก่อนนะ เข้าห้องน้ำด้วยนะครับเนาะ หาข้าวทานด้วยนะครับ ไม่หิวข้าว มีที่จอดไหมนอนะครับเนาะ นะครับ รถคันนี้ออกนะครับเนาะ จริงที่จอดก็มีแหละอะไรอะไรที่แหละ โอเคนะครับเดี๋ยวชมภาพบรรยากาศเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมใหม่นะครับนี่เราก็มาถึง ตรงนี้แล้ว เขาเรียกอะไรนะ เขาพึ่งนะครับจุดเขาพึ่งนะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้อีกนะครับสวัสดีครับ